ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกคนเตรียมรับเงิน 10,000 บาทโอนเข้าบัญชีธนาคารช่วงวันที่ 25-30 กันยายนนี้ซึ่งถือเป็นกลุ่มเปราะบางตามเป้าที่รัฐบาลจะโอนเงินสดให้คนละ 10,000 บาทโดยวันที่ 25 กันยายนโอนให้กับผู้ถือบัตรสวัสดิการที่เลขบัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลข 0 วันที่ 26 กันยายนโอนให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการที่เลขบัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลข 1 เลข 2 และเลข 3 วันที่ 27 กันยายนโอนเงินให้กับผู้ถือบัตรสวัสดิการที่เลขบัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลข 4 เลข 5 เลข 6 และเลข 7 วันที่ 30 กันยายนโอนให้กับผู้ถือบัตรสวัสดิการที่เลขบัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลข 8 และเลข 9 เงินโอนเข้าบัญชีธนาคารอะไรก็ได้ที่มีการผูกพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประชาชน 13 หลักสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกคนได้เต็มๆคนละ 10,000 บาทเงินโอนเข้าช่วง 25-30 กันยายนนี้ส่วนผู้ที่ยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประชาชนก็ไปติดต่อธนาคารดำเนินการให้เรียบร้อยท่านก็จะได้รับเงินนะครับรวมถึงผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ไม่มีบัญชีธนาคารและต้องมอบอำนาจให้โอนเงินเข้าบัญชีบุคคลใกล้ชิดที่ระบุชื่อไว้ก็ต้องรีบดำเนินการให้แล้วเสร็จเพื่อเตรียมรับเงินนี้ครับ